เอาคุณผู้ชมค่ะคราวที่แล้วเนี่ยเราเคยนำเสนอเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์แล้วใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะอืม
จ้ะ
จนแบบโด่งดังมีโอกาสก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงวันนี้นำเสนอเรื่องนี้บ้างดีกว่า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แก๊งพระเอกที่ผันตัวเองมาปั้นช่อง YouTube แล้วโด่ง
เออ
อ๋อ
ดัง FC ตามกันเพียบเลยค่ะเริ่มกันที่พระเอกตาหวานคนนี้พอสรัน
โอ๊ย
นะ จากพระเอกตอนนี้ผันตัวเองเข้าสู่วงการยูทูบเบอร์แบบเต็มตัวค่ะมีช่องของตัวเองด้วยนะชื่อว่าพอสรัน Channel ค่ะมีผู้ติดตาม200,000 คนเนี่ยคุณนะแล้วก็นำเสนอไลฟ์สไตล์การพาเที่ยวพากินของอร่อยล่าสุดใช่ไหมเขามี
โอ้โฮ น่ารักนะ
baby ลูกชายสายแบ๊วมาอีกหนึ่งคนนะคุณผู้ชมน้องโฮมนะคะ
อืม น่ารักมากเลยอะตาแป๋วอะเออ
หล่อ หล่อหล่อหล่อเนาะ ขอมาแจมคอนเทนต์ของป๊าป๊าพอสด้วยนะคะ
ดูดิๆ ค่ะ
แล้วเวลาคลิปที่มีน้องโฮมเนี่ย
อืม
คนดูอย่างเยอะ
คนดูเยอะใช่ไหมเออ
เยอะมาก
อ๋อ
คือเอ็นดูในความน่ารักของน้องโฮมด้วยค่ะแถมหลายคนก็ยังชื่นชมในความเป็นคุณพ่อสายอบอุ่นของพ่อพอสด้วยนะคะ
อืม น่ารักอะ <chuckles>
อุ้ยแล้วคะแนนเสียงดีแบบนี้คุณเอ้ยพ่อพอสทำคลิปกับน้องโฮมออกมา
ค่ะ
เยอะๆได้เลยไม่ติดค่ะชอบมาก
เออแล้วโฮมน่ารักอะ
พี่แจ๊คเนาะอ่ะ
คอยแบบ
ไปต่ออีกหนึ่งหนุ่มค่ะมิกทองระยะนี่ก็พระเอกงานชุกเหมือนกันแต่พอว่างจากงานละครปั้นช่องตัวเองสิคะในช่อง
ค่ะ อืม
YouTube ชื่อว่ามากับมิก
อ
เอ
นะ
า
อ
ช่องนี้เราจะได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของหนุ่มคนนี้ผ่านไลฟ์สไตล์เห็นหล่อๆแบบนี้นะกินดุเหมือนกันการท่องเที่ยวต่างๆเปรียบเสมือนว่าเราได้ม้วนตัวลงกระเป๋าไปเที่ยวกับหนุ่มมิกด้วย
เออ น่ากินเนาะอืม โอ
เออไปด้วยค่ะ
้ ค่ะมาดูกันต่อดีกว่านะคะเจมส์จิรายุพระเอกคนนี้ว่าฮอตแล้วใช่ไหมเรื่องงาน
ค่ะ
ค่ะ
ว่างเว้นเป็นไม่ได้นะคะนำเสนอไลฟ์สไตล์สบายๆลงยูทูบส่วนตัวของตัวเองนะคะชื่อช่องว่าจิรายุตั้งศรีสุขเป็นภาษาอังกฤษนะคะคนติดตาม
เออ
400,000 กว่าแล้วนะ
หนึ่งในนั้นมีฉันด้วย
อ๋อนอกจากไลฟ์สไตล์เรื่องการเรื่องของเข้าบ้านนะคะหรือว่าการท่องเที่ยวแล้วค่ะในช่องยังมี
ค่ะ
part ของการร้องเพลงด้วยซึ่งอย่างที่ทราบหนุ่มเจมส์จิเขาร้องเพลงเพราะนะคะ
ค่ะ
ทำได้ดีทุก part จริงๆแล้วก็ล่าสุดเจมส์จิเพิ่งจะมี fan meeting อย่างยิ่งใหญ่ไปจัดเต็มทุกรายละเอียดประทับใจ FC สุดๆปิดท้ายที่หนุ่มคนนี้ดีกว่าหล่อไม่แพ้กันหนุ่มนายณภัทรนี่เป็นพระเอกที่แบบว่าหันมาปั้นคอนเทนต์ลง YouTube
ค่ะ นี่เขาจูงมังกรมาเลยนะ
ในช่องณภัทรเสียงสมบูรณ์นะคะก็เป็นเสียงเป็นภาษาอังกฤษเลยก่อนหน้านี้นะคะหนุ่มนายเคยโชว์เสียงร้องลง
โอ้ นี่ ค่ะ
ช่องทางของตัวเองแล้วนะคะแต่ว่าช่วงนี้หันมาอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับบ้านนะคะบ้านหลังใหม่
รอดินลงแล้วก็รอต้นไม้ลงนะครับผมพาทุกคนเนี่ยมาดูห้องที่เสร็จแล้วคือห้องรับแขกของผมนะฮะ
แล้วก็นำเสนอต้นไม้ที่ชอบเนี่ยผ่านช่องทางของตัวเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่อง YouTube ของพระเอกที่มาแรงอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ดี
โจทย์ของ
นะคะ
นะเราว่าบางทีเรา
ห้องรับแขกของผมเนี่ย
ยอด
ติดตามเขา
ผมบอกพี่วิน
การแสดงละอ๋อ
บทบาทในละครแต่หน้าจอเราอยากรู้ว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตจริงๆของพระเอก
ว่าอยากให้มีความ comfy อยากให้มีความสบาย
ค่ะ
ที่พวกเราชอบเนี่ยเป็น
มีความเบาๆอะไรบางอย่าง
อืม
ยังไงอะได้ดูได้หากันไป
เข้ามาอยู่และที่สำคัญอยากให้ทุกคน
ใช
ตามช่องเนาะ
ที่ตื่นมาห้องเนี้ย
่
ใช่ค่ะ
ได้วิวทางฝั่งเนี้ย
ค่ะ
เออนะน่ารักดีบ้านเขายิ่งใหญ่อลังการเขาชอบอยู่สองอย่างชอบรถกับชอบใบเฟิร์น
ชัดเจนได้เห็นสีเขียว
อุ๊ย
นะเขินเลยคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ